อ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจของเรานะคะ ชาว YouTube ของเราด้วยเช่นกันอ่ะมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมรถเล็กสเปคน้องเนเลยแหละ เอาจริงๆแม่ ประหยัดน้ำมันแถมราคาถูก นักศึกษาเนี่ยชอบและกรี๊ดกราดกันมากเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบแปด กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาก็คืออย่างที่บอกเลยว่าเข้านอกออกซอยได้สะดวกเลย ไม่ว่าจะไปตลาดหรือว่าไปไหนซอยเล็กๆก็เข้าง่ายเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นแบบระดับเทพระดับเซียนสักกรินก็แป๊บเดียวง่ายๆเลยนะคะ หนีเมียเที่ยวยังได้เลย <laughs> อ่ะมาดูโฉมหน้ากันเลยดีกว่า ตัวไฟตัวนี้เนี่ยเรือนไฟใสสะอาดไม่มีคราบเหลืองแน่นอนนะคะนี่ แล้วก็ตัวรถเป็นรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมคันหน้าก็คันเดิมๆ กระจังหน้าเนี่ยจะคาดโครเมียมมาด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามและดูดีนี่ ช่องระบายอากาศก็จะเป็นในส่วนของรังผึ้ง ระบายอากาศได้ดีมาก ด้านล่างก็เหมือนกันตัดขอบมาด้วยโครเมียม และที่สำคัญรอบคันแต่งไปเลยสเกิร์ตแบบหรูหราดูเท่ไปเลย เออเท่สปอร์ตไปเลยนะคะ นี่ อ่ะด้านหน้าและโอเค แล้วก็ตัวนี้ที่มีอยู่สองจุดเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนนะ นี่มีอยู่สองจุดเลย ถ้าเกิดว่า กดเซ็นเซอร์แล้วน้ำมันไม่ออกอะ วิธีบอกวิธีแนะนำนิดนึงนะคะ ก็ใช้เหมือนอ่าเข็มแล้วก็ อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแหลมๆนะคะ ยัดลงไปตรงเนี้ยแล้วลองกดอีกทีนึงน้ำมันจะออกได้นะ นี่โอเคเลย และก็ด้านข้างนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าตัวรถเดิมๆจากโรงงาน ส่วนล้อเนี่ยก็เป็นล้อเดิมๆจากงานโรงงานนะคะ เป็นล้อกระทะแม็กซีดขนาดยาง หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ ถ้าเกิดว่าชอบล้อแม็กอะไรก็ตกแต่งได้นะ หรือว่าตกแต่งจากร้านเราก็ได้เลยนะคะ ราคาทุนตรงไฟเลี้ยวก็นี่ ด้านข้างกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว กระจกสีฟิล์มเป็นสีดำนะคะ แกะง่ายมา ให้ดูเลย แกะง่ายมาเม็ดอาร์ตเม็ดเดิมๆ โอ้ตัวนี้ใส่กล้องด้วยมีกล้องด้วยเหรอ สวยๆนะ หรือว่าเขาเก็บมาไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง เม็ดอาร์ตเม็ดเดิมๆจากโรงงานเลย ก็บ่งบอกว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอน อ่ะมาดูโซนด้านหลังกันบ้าง นี่ประตูด้านหลังมีที่ล็อกเด็กด้วยนะ มีถ้าเกิดว่าล็อกเด็กตัวนี้เราสามารถเปิดจากทางด้านนอกได้แบบนี้ แต่ด้านในเนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะ ก็กันเด็กนะเผื่อบางทีเราคิดว่าเราล็อกรถอะไรเรียบร้อยแล้ว มันยังอันตรายอยู่นะ กลัวไงปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ด้านหลังเหมือนกันเลย ตัวนี้โอ้โหสปอยเลอร์แต่งมาให้สวยสเกิร์ตหลังท่อคู่ไหมดูก่อนโอ้โหไม่ต้องท่อคู่ก็เฟี้ยวแล้วพี่ ดูก่อนเท่ขนาดนี้นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้เจอสายกล้องหลังก็มีกล้องหลังจริงแหละท่อตัวนี้คือแบบสตาร์ทมาเสียงนุ่มมากโอ้โหไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มเลยแหละ สวยเปิดมาปุ๊บสำหรับผู้หญิงอ่ะก็เปิดง่ายนะผู้หญิงตัวเล็กๆสมมุติว่าสูงร้อยประมาณห้าสิบแปด มือก็เอื้อมถึงง่ายนี่มือเอื้อมถึงง่ายเลยนะคะง่ายๆสะดวกสบายเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกันนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเกะกะไม่ชอบอันนี้แกะออกได้เลยปึ๊บ ปึ๊บ วางของไปตลาดเที่ยวๆสวยๆซื้อของ อ่ะดึงให้ดูเลยปรับเบาะปั๊บ ปรับเบาะปึ๊บซ้ายขวาแยกกันนะเขาไม่ได้แบบดึงแล้วแบบมันติดกันนะอันนี้ง่ายเลยเพราะมันแยกซ้ายขวามาให้สวยวัสดุอุปกรณ์นี่ ช่องเก็บของต่างๆก็มีมาให้นะคะล้ออะไหล่ อุปกรณ์แม่แรงต่างๆประแจต่างๆก็มีครบและนี่รถไม่ชนท้ายมาแน่นอนดูเม็ดอาร์ตวงกลมเชียร์สวยเชียร์นี่ วงกลมเป็นเหมือนพระอาทิตย์เราเลย <laughs> สวยๆนะคะสวยๆอ่ะมั่นใจได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วเดี๋ยวพาไปชมด้านในกัน สำหรับภายในของ Mitsubishi คันนี้นะคะก็ตกแต่งด้วยคอนโซลสีดำแล้วก็เบาะสีดำเบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะเบาะผ้ามันไม่อมความร้อนนะเวลาเราจอดที่ร้อนๆอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันดีกว่าฟังเสียงคลื่น บอกแล้วว่านิ่มมากๆเลยนะคะเล่น คันนี้เหมือนกันเลยหน้าจอเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะนี่ แอล อี ดี เรือนไมล์เนี่ยสามารถมองเห็นได้ชัดแล้วก็ระยะทางในการวิ่งเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กิโลพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยและตรงหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็เดิมๆจากโรงงานนะเขาใส่มาให้ถ้าเกิดว่าค่ายอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรมาแบบนี้นะอันนี้ใส่มาให้ด้วยแล้วเบาะเนี่ยนั่งสบายมาก นี่นั่งสบายมากแต่ก่อนออกรถเนี่ยรบกวนคาด belt ด้วยนะคะ <laughs> รบกวนคาด belt เพื่อความปลอดภัยด้วยและระบบความปลอดภัยเนี่ยมีครบแน่นอนแอร์แบ็กคู่หน้า ก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้านั่นเองนะคะช่องเก็บของเก๊ะใส่ของ นี่ book เซอร์วง service ก็มีมาให้ครบเลยนะคะพี่ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้ขับง่ายผู้หญิงขับง่ายเลยนี่เข้าเกียร์ง่ายๆเลยนะคะ ปึ๊บช่องเก็บของหรือว่าแก้วที่วางแก้วเนี่ยก็ใส่มาให้ด้วย ตรงโซนตรงนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะว่าจะบางทีก็ซื้ออุปกรณ์ตกแต่งมาเพื่อวางแขนหรือว่าวางอุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆได้หมดเลยแต่เขาก็ใส่ช่องนี้มาให้ด้วยด้านหลังนั่งได้สามคนน่ะเอาง่ายๆ สามถึงสี่ คนน่ะตัวเล็กๆแบบเนี้ยนั่งได้ สวยๆไปเลยแหละนะ และสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด ชุดแต่งแต่งให้รอบคันสวยพร้อมสเกิร์ตแน่นอนนะคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งคันปี สองพันยี่สิบ ปีใหม่เลยเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส เอส นะคะ ตัวใหม่นะตัวนั้นน่ะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะคะ เป็น Mitsubishi สีดำ และยังมีอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Mitsubishi Mirage ของเราสีเทาดำ และวันนี้พิเศษสุดก็จะพามาดูเลย ว่าศูนย์บริการของเราเนี่ยก่อนออกรถ ช่างเขาจะเช็คพวกน้ำมงน้ำมันถ่ายของเหลวให้หมดเลย ประมาณ สามสิบ รายการนะคะนี่ ตรวจดูได้เลยว่าเรามีใบเซอร์ใบตรวจเช็คให้ลูกค้าหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหม้อแบตเราก็เช็คให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูรอบคันสำหรับตัวนี้นะคะ นี่ตัวรถเป็นสีเดิมๆจากโรงงาน ภาษีพรบก็ถ้าเกิดว่าหมดอายุจัดการต่อให้เรียบร้อย มันจะเดินค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะนี่ อ่ะเช็ครถให้หมดเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะอยู่บนลิฟต์เราเช็คให้นะ ช่วงล่างอะไรก็ดูแลให้พิเศษเลยนะคะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ เซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนใส่มาให้ แล้วก็ นี่เปิดขึ้นมา สภาพภายในเหมือนกันเลยนะคะ แต่นี่ มีเก๊ะเก็บของให้ด้วยอ่ะ วางรองเท้าเป็นล็อก คือรองเท้าอะไร แล้วก็ขนมขวดน้ำขวดอะไรจะได้ไม่ต้องกิ้งง่ายๆเลย และเบาะตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ แยกพับเบาะซ้ายขวาได้เลย สี่สิบหกสิบ นะคะ และสำหรับคันนี้เลขไมล์มาดูกัน เท่าไหร่วิ่งไปแล้ว โอ้โห น้อยมากอ่ะ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นน่ะ คิดดูที่กระพริบอันเนี้ยก็คือเตือนน้ำมันหมดนะ เดี๋ยวไปเติมให้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเติมให้เช็คให้หมดเลยนะคะ ตัวหน้าจอก็ใช้งานได้ปกติ หน้าจอเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ เรือนจอเป็น แอล อี ดี สวย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สภาพภายในเนี่ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สะอาดและใหม่มาก และราคาตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบแปด และพลาดไม่ได้เลยกับรถเก๋ง Mitsubishi Attrage เหมือนกัน วันนี้เราจะมาแนวคอแบบ Mitsubishi ค่าย Mitsubishi ไปเลยนะคะอ่ะต่อกันเลยตัวนี้เป็นสีเทาดำเหมือนกัน แต่มันจะเป็นเก๋งสี่ประตูนั่นเองนะคะ คันนี้จะเป็นแฮชแบ็กแล้วก็ส่วนคันนี้จะเป็นสี่ประตูอ่ะมาดูภายชมชมหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ตัวรถก็รถเดิมๆจากโรงงาน รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก่อนออกรถเราเช็คให้ สามสิบ รายการ เช็คให้ทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นของเหลวหรือว่าน้ำมันเครื่องต่างๆ ก่อนออกรถลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะอ่ะโฉมหน้าก็คือโอ้โหตัวนี้ อย่างแรกเลยที่อยากจะเริ่มนี่ โอ้โห ไฟตัดหมอก แล้วตรงตรงนี้แบบไฟ แอล อี ดี คาดโครเมียมมาให้อย่างสวยอ่ะคุณ แล้วตรงนั้นไม่พอ ตรงกระจังหน้านี่ หืม เขาออกแบบมาสวยนะ ไฮโซดีอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โห ลากแถบมาด้วยโครเมียม ห้าแถบเลยแหละ สวย แล้วก็ช่องระบายอากาศก็กว้างด้วยนะคะ ด้านล่างก็เหมือนกัน กว้างมากอ่ะ คือขับรถทางไกลเนี่ยหายห่วงเลย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องยนต์จะร้อนหรือว่ายังไงนะคะ ช่องระบายอากาศของเขามีเยอะมากเลย อ่ะ แล้วก็คุณดูนะ สังเกตดูง่ายๆ มิตซูเนี่ยเขาจะชอบแบบ ลากแบบแถบคิ้วอะไรมาเพื่อให้มันดูมีมิติเวลาเรามองแบบเฮ้ยดูเท่ดูหรูหราดีนะคะ ไฟเลี้ยวทับทิมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยางเดิมๆจากโรงงานเป็นของ Maxxis นะคะ ตัวนี้เป็นปียี่สิบสองนะ ปีใหม่มากเลย ใหม่ทั้งสี่ล้อเลยนะ นี่นี่ชี้กันให้ดูแบบชัดๆไปเลย ขนาดยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ ตัวนี้ยาง อาร์ สิบสี่ นะคะ สวยเลย แล้วก็เสริมด้วยคิ้วกันสาดมาให้ด้วยสี่ฝั่ง ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ใส่มาให้หมด กระจกเป็นฟิล์มสีดำ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะพี่ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยบอกไว้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะ รถสวยประหยัดน้ำมันเนี่ยนักศึกษาหรือว่าลูกค้าที่เพิ่งจบมาใหม่อยากผ่อนแบบน้อยๆ เงินเดือนหมื่นสองเนี่ยก็สามารถมาออกรถที่น้องเนได้นะ ด้านหลังก็โลโก้แปะอยู่นะคะ แอสทราแล้วก็คาดโครเมียม ส่วนมากเขาจะเล่นแบบโครเมียมเนาะนี่โลโก้เขาก็สวยนะ สามเหลี่ยมเนี่ย เปิดมาปุ๊บ โอ้โห เกินคาดไปเลยอะช่องเก็บสัมภาระต่างๆเนี่ยกระโปรงกระเป๋าเดินทางได้เยอะมากเลยนะ ดูความลึกแล้วก็ดูความกว้าง เยอะมากอะ โห นี่ถ้าบอกถ้าไม่ไม่เห็นเนี่ย คือคิดว่าเป็นรถเก๋งแบบระดับกลางเลยนะเนี่ย ล้อสแปร์ยางอะไหล่มีครบ แล้วก็พวกกุญจงกุญแจแม่แรง แล้วคุณดูเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เม็ดอาร์ตสวยเลย เรียงกันสวยกลมๆนะคะ ไม่ได้รีเลยนะ ก็แสดงว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ อ่ะ ไฟเบรกดวงที่สามลืมไป หันไปเห็นพอดี แล้วก็กระจกเนี่ยที่เป็นขีดๆแบบเนี้ย สามารถไล่ฝ้าได้ด้วยนะ ไม่ต้องใช้ครีมนะ ไล่ฝ้าได้เลย <laughs> แล้วก็เปิดมาปุ๊บ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยชอบมากเลยอะสวยมีพนักพิงให้ด้วย เดี๋ยวขึ้นไปให้ดูนะ ปุ๊บนั่งได้ สามถึงสี่ คนนะ สบายอะมันกว้างมาก เปิดมาปุ๊บ นี่ โอ้โห วางแก้วน้ำได้ ขับรถไปให้เพื่อนก็ขับรถไปดิ เราก็จิบกาแฟแล้วก็เซลฟี่ไปนะ สวยๆ นี่ วางแขน มันลงมาตรงนี้พอดีอ่ะ เขาทำมันหนามากเลยอ่ะ แล้วนิ่มมากด้วยนะคะ โอเคแหละ เบลต์สามสายให้นะคะ หมอนรองคอมีให้สามอัน ก็โอเค แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนเนี่ยสภาพ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ด้านหลังนั่งสบายมากอ่ะ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อไป อ่ะเข้ามาชมในตำแหน่งของคนขับรถกันเลยดีกว่านะคะ ตัวเบาะเนี่ย อย่างที่บอกเลยว่ามันนิ่มแล้วมันนุ่มมากอ่ะโอบรับตัวเราได้ดีนะ แล้วก็สามารถพับนอนได้นี่ นอนลงไปลึกๆเลยแหละ นอนได้แล้วก็หมุนได้มันจะมีตัวหมุนนะคะ แล้วก็นี่พับขึ้นบนลงล่างได้หมดเลย ปรับระดับของขาได้ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปแล้วประมาณ สามหมื่นแปดพัน น้อยมากๆ แล้วตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็เป็นสีดำตัดขอบโครเมียมมาให้ด้วยนี่ เพิ่มแบบไฮไลท์ในการขับรถสวยๆหรูๆนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะคะ ช่องแอร์ก็ปรับ manual ปรับได้ปกติเลย จะบอกว่ามิตซูเนี่ย โอ้โห ค่ายเนี้ยแอร์เย็นฉ่ำหรือว่าเราเติมน้ำยาแอร์วะ <laughs> สวยๆนะคะ แล้วดูดีอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์วิ่งไปน้อยมากๆนะคะ ผ่อนคือมีประวัติอะสามารถออกรถฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนน้อยมาก ผ่อนประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปบอกว่ามีอีกคันนึง เดี๋ยวจะขอพูดถึงอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Mitsubishi สีขาว สีนุ่มมากเลยนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รถ หรือว่าสนใจรีบโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด ตอนนี้มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยลุ้นช่วยผ่อนค่างวดตั้ง ห้าหมื่น บาทเนี่ยพี่ แล้วก็ซื้อวันนี้จองวันนี้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ดูแลรักษาแล้วก็บริการอย่างเป็นมิตรแน่นอนนะคะ อย่าลืมเรามีบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภาษีพรบเราจัดการต่อให้แน่นอนนะคะพี่ฝากไว้ด้วยละกันอยากได้รถมือสองสภาพเกรด เอ ต้องที่นี่เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยที่หนึ่งในใจคุณ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกราบขอบคุณค่ะ